아, 우리 홍콩에 오니까 우리 국, 국제학교 좋은 뭐 교사들도 많이 있습니다.
เอ่อที่นี่นะคะมาที่ฮ่องกงแล้วเนี่ยเห็นว่ามี
또 이제 금 융 쪽에 또 무역, 유통 뭐 이런 데 일하는 분들도 있습니다.
อ่าครูนะคะอาจารย์ที่โรงเรียนนานาชาติเนี่ยที่บอกที่ดีๆหลายท่านนะคะก็เข้ามา
또 이제 뭐 생명공학 쪽으로도 일하는 이런 인재들도 있었습니다.
แล้วก็มี อ่าผู้คนนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการธนาคารธ
그러니까 여러분들이 이제 기도 속에서
ุรกิจหรือการหมุนเวียนเกี่ยวกับการเงินนะคะมากมายอยู่ที่นี่ด้วย
앞으로는 비대면 대면이 연결되는 시대가 오기 때문에요.
ค่ะ
거기에 대한 준비를 해야 되겠죠.
แล้วก็มีเหล่าคนที่เป็นอัจฉริยะนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์
교사들에게는 아이들이 좀 달란트를 찾는
อ่าเกี่ยว กับ สิ่งมีชีวิตก็มากมาย
이 비밀들을 좀
งั้นพวกเราต้องเข้าไปอยู่ ในการอธิษฐาน
개발해야 된다고 얘기를 했습니다.
เพราะอะไร เพราะว่าในยุคที่จะเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ยุคที่มีการ
또 이제 여러분들이 그
เชื่อมโยงกันระหว่างยุคที่พบปะได้และพบปะไม่
앞으로는
ได้
병든 사람이 많이 생깁니다.
และเราเนี่ยในฐานะที่เป็นครูสอนเด็กๆเราก็
그래서 교회에서 와서 이제 예배드리고 기도하다가 치유도 받아야 되고요.
ต้องสามารถช่วยให้เด็กๆสามารถ ค้นพบและพัฒนาตะลันของตัวเองได้แล้วคนมากมายที่จะเข้ามาในคริสตจักรของเราอ่ะจะมีคนที่ป่วย
또 혹시 여러분 중에 또 이제 나는 암을,
อย่างเงี้ยให้เขาสามารถเข้ามาในคริสตจักรของเรา
암이 걸려서 고생했다, 막 이런 사람도 있을 수 있습니다.
แล้วสามารถอธิษฐานได้และได้รับการเยียวยาหรือว่าในพวกเราอาจจะมีบางคนที่เป็น
또 우리가 뭐, 뭐 언제 걸릴지 뭐 또 모르잖아요.
มะเร็งอยู่ในตอนนี้หรือใช้ชีวิตอย่างยากลำบากซึ่ง แม้แต่เราที่ปกติดี
어, 이런 속에 우리가 지금 있습니다.
เนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะเป็นมะเร็งเมื่อไหร่เพราะทุกคนก็
또, 또 렘넌트들은 공부해야 되는 그런 또 하나의 부담도 사실은 가지고 있습니다.
อ่า มีส่วนที่เป็นเชื้อมะเร็ง อยู่ในร่างกายและเราแรมแนนเองก็เหมือนกัน
어, 이런 모든 부분을 위해서 이제
แรมแนนก็ ลำยากลำบากหรือว่าเป็นภาระในเรื่องของการเรียน
여러분이 에, 이제 시작을 해야 되겠습니다.
แต่นั้นในส่วนต่างๆตรงเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องเริ่มต้น
조금 그 제가 하는 그대로를 한번 여러분에게 얘기해 보겠습니다.
อ่าซึ่งจะขอพูดนะคะถึงสิ่งที่อาจารย์เนี่ยได้ทำอยู่แล้วจะมาแบ่งปันสิ่งส่วนที่ตัวอาจารย์ทำ
에, 아침 시간에
คือในช่วงเวลาเช้า
여러분들이 굉장히 좀 편안한 시간을 가져야 됩니다.
เราจะต้องมีช่วงเวลานะคะที่สงบ
에, 좀 조용한 시간을요.
เงียบ เป็นช่วงเวลาที่สงบเป็นช่วงเวลาที่เงียบ
또 좀, 어, 편안한 시간을 가지고요.
เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึก
또 어떨 때는 또 이렇게 힘을 얻는 시간이 가져야 되겠죠.
สบาย หรือสงบ หรือจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับกำลังนั่นเอง
어, 이 시간을 전부 이제 여러분 시작하셔야 됩니다.
ดังนั้นเวลาแบบนี้ค่ะเราจะต้องเริ่มต้นเวลาแบบนี้
사실은 우리가 그 조용하게만 묵상해도 뇌는 살아나고 몸은 살아납니다.
เพราะเพียงแค่เราใช้เวลาสั้นๆค่ะในการใคร่ครวญเนี่ยทั้งร่างกายและสมองของเราจะถูกกอบกู้
또 우리가 뭐 이렇게 먼 바다와 산만 쳐다봐도 우리 살아나요. 이렇게.
เพียงแค่เราเนี่ยมองไปแค่ส่วนที่เป็น
그래서 여러분들은 그 좀 이렇게 이제,
อ่า ทะเลกว้างๆเนี่ย
에,
ร่างกายของเราก็ถูกรื้อฟื้นด้วย
아침에는 기도가 되어질 정도로
ฉะนั้นในตอนเช้าเนี่ยเราต้องถึงขั้นที่สามารถ
천천히 호흡하세요.
จดจ่อในการที่จะอธิษฐานได้แบบ
아주 슬로우 이렇게
ช้าๆแบบ
이 호흡을 해야 돼요.
ช้าๆ เป็นการหายใจอย่างช้าๆถึงขั้นที่เราสามารถ อธิษฐานได้
천천히 그냥.
ช้าๆอย่าง ช้า
어, 그래야 여러분은, 어, 뇌가 살아나고 몸도 살아납니다.
ๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสมองของเราก็จะถูกกอบกู้ร่างกายของเราก็จะถูก กอบกู้
예, 이게 계속해서 좀 이렇게 천천히 하는 호흡을
การหายใจอย่างช้าๆ
계속 지속 연결시키는 겁니다.
มันแล้วให้เราทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง
이 continue 되는 이 부분이 되어져야 돼, 이렇게.
เราจะต้องสามารถทำแบบนี้จนถึงมา
아침에 나면은,
มาจนถึงขั้นที่เราต่อเนื่อง
어, 우리 이강진 선교사 보니까 많이 좋아졌는데, 아침에 될 수 있으면 바닷가 이런 데 가면 좋습니다.
แต่นะอาจารย์เห็นเนี่ยนะคะมิเชลี เห็นว่าเออนะต้องแบบว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลย
예, 천천히 호흡하시면서 이제 좀 맨발로
อย่างก็ไปแถวแบบ
걸으면
ทะเลนะคะไปที่ที่ดีๆหน่อยแล้วก็หายใจกำหนดลมหายใจลึกๆช้าๆเดินด้วยเท้าเปล่าก็ดีมากๆทุกๆวันค่ะทำแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ก็ได้
너무 좋습니다. 막 매일이나 뭐 일주일에 한 두세 번 하면 굉장해질 겁니다. 그러니까 여러분들은 전부 호흡을 짧게 하고 있기 때문에
หรือว่า สัปดาห์หนึ่งครั้งถึงสองครั้งก็ได้ก็ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ
거의 다가
แล้ว
이제 어느 날 갑자기 병이 옵니다.
เพราะอะไรเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยทุกคนเลยล้วนหายใจแบบสั้นมากๆมันก็เลยทำให้วันหนึ่งเนี่ยอ่าเราเนี่ยอยู่ดีก็เป็นโรคอะไรขึ้นมานะมันต้องช้าๆแล้วก็หายใจอย่างลึก
천천히 길게 하세요. 아주 편안해질 정도로
ซึ้งนะคะอย่างลึก แล้ว
이걸 꼭 가져야 됩니다.
ถึงขั้นที่เราจะต้องมีความ สงบสุขและได้รับสันติสุข
예를 들어서 여러분 삼십 분만 가져도 대단합니다.
เพราะขอยกตัวอย่างถ้าเราแค่ สามารถทำสิ่งนี้ได้แค่สามสิบนาทีนะคะก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว
예, 이것만 가지고도 에, 굉장한 역사가 납니다.
เพราะว่าแค่เราทำสิ่งนี้ได้เนี่ยจริงๆการงานที่ยิ่ง
이게 왜 그런가 삼십 분을
ใหญ่ของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้น
천천히 들어쓰고
ทำไม
천천히 기도하면서 내쉬고
ก็คือในช่วงเวลาสามสิบ
또 천천히 연속을 한 겁니다.
นาทีเนี่ย
삼십 분을.
ให้เราหายใจเข้าช้าๆหายใจออกพร้อมกับการอธิษฐานไปด้วยเนี่ย
여기서 굉장한 치유가 일어납니다.
แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดการเยียวยา
뭐 저 같은 경우는 평균
อย่าง
하루에 한
ยิ่งใหญ่มากๆดูจากค่าเฉลี่ยอย่างของอาจารย์เนี่ย
세 시간 합니다. 아침에.
ทุกๆเช้านะคะ
이 시간을 해야 저는
ประมาณสามชั่วโมง
시간이 여유 있게 천천히.
ตอนเช้าของอาจารย์เนี่ยจะใช้แบบเนี้ยในแบบยืดหยุ่น
꼭 하셔야 됩니다.
แบบว่าในการทำสิ่งนี้ถึงสามชั่วโมง
그냥 편안하게 천천히 들었으면은 한 오 초 걸립니다.
ให้เราทำนะคะต้องทำ อ่าถ้าเราบอกว่าอ่า
우리가 막 몇 초다, 오 초 이럴 것 없이
แบบหายใจ ออกแบบว่าแบบ
그냥 편안하게 기도가 될 정도로
สบาย สบายจริงๆเนี่ยมันจะได้ ประมาณ
천천히 하면
หายใจเข้า เนี่ยถ้าแบบสบายสบายจริงๆได้ประมาณห้าวิ
들었는데 오 초 걸려요.
แล้วหายใจออกเนี่ยก็จะได้ประมาณ
또 모든 병은
แบบเจ็ด
내쉬는 게 짧기 때문에 한 칠 초 정도 내쉬어야 되겠죠.
ฉะนั้นโรคส่วนใหญ่เนี่ยมาเพราะว่าเราหายใจออกสั้นมากๆแล้วเราต้อง หายใจออกให้ได้
어, 그래서 이제
ยาวกว่าคือประมาณ
그렇게 하면,
เจ็ดวิ
어, 일 분에 한 여섯 번,
แล้วก็อธิษฐานไป ด้วย
다섯 번 호흡하게 됩니다.
แล้วถ้าทำอย่างนี้ ได้เนี่ยในหนึ่ง
일 분에 다섯 번, 여섯 번 호흡하면
นาทีเราจะหายใจเข้าออกประมาณห้าถึงหกรอบ
여러분 거의 몸 다 살아납니다.
ห้าถึงหกครั้ง ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยทุกอย่างค่ะร่างกายของเราทุกส่วนของเราจะถูกกอบกู้หมดเลย
일 분에 여섯 번 호흡하는 동물이 거북이입니다.
สัตว์นะคะที่สามารถหายใจเข้าออกหกครั้งต่อหนึ่งนาทีเนี่ยก็คือเต่า
그래서 거북이는 한 오백 년 삽니다.
แล้วเต่าเนี่ยมีชีวิตนะคะอายุอยู่ที่ประมาณห้าร้อยปี
현재를 있습니다. 그래서 천천히 이렇게 하면서 기도하시면 하면서
นั้นเรา
기도 속에서 이제
ให้เราหายใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็อธิษฐานไปด้วย อยู่ภายใต้อยู่ภายใต้การอธิษฐาน
저는 세 가지를 다 합니다.
อย่างของอาจารย์เนี่ยในการอธิษฐานอาจารย์จะทำทั้งหมดเลยสามอย่างนี้
천천히 기도하면서 일곱 망대
ก็คือหายใจอย่างช้าๆแล้วก็อธิษฐานไปด้วย
하나씩 하나씩 이렇게 합니다.
โดยแต่ละอย่างเลยอย่างแรกคือเจ็ดป้อมปราการ
이 성령
เจ็ดป้อมปราการเนี่ย
영이 내 영혼, 내 생각 마음이 들어올 수 있도록 기도합니다.
ก็คือเป็นการอธิษฐานเพื่อที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในจิตวิญญาณในความคิดข้างในเรา
그러면 완전히
อันแรกนะคะก็คือตรีเอกานุภาพ
보좌의 능력이 내게 임할 수 있도록
แล้ว ต่อมาก็คือเป็นการอธิษฐานเพื่อให้ฤทธานุภาพของพระบัลลังก์เนี่ยเข้ามาสวมทับ
매일같이 어, 뭐 사실 이 기도만 합니다.
อาจารย์ทำแบบ นี้ทุกวัน
그러면 이제
เนี่ยแค่ทำโดยการอธิษฐานเท่านั้นเลย
내쉴 때는 많이 내셔야 되니까
เวลา ที่หายใจ
내가 이제 적용을 시키는 거죠.
ออกเนี่ยมันจะต้องหายใจออก มากกว่าใช่ไหมต้อง
내가 집회 간다면 집회 쪽으로.
ยาวกว่าก็เลยปรับใช้เอาอย่างเช่น
홍콩 홍콩 쪽으로.
มีการ อธิษฐานเผื่อในเรื่องของเวทีการประชุม ต่างๆก็นึกถึง
그 다음 내가 생각나는 사람이 있으면 그쪽으로.
นึกถึงอย่างอย่างฮ่องกงก็อธิษฐานเผื่อ
뭐 어떤 사람 기도 부탁한 사람이 있다?
ฮ่องกงหรือ คนที่นึกได้นึกชื่อเขาออกนึกหน้าเขา
그쪽으로.
ออกก็อธิษฐานเผื่อเขาเผื่อผู้คน
내쉴 때는. 들었을 때는 이 축복을 계속 누리는 겁니다.
เนี่ยก็ คือจะอธิษฐานแบบนี้หรือใครที่มาขอให้ช่วยอธิษฐานเผื่อก็อธิษฐานไป
그러면 반드시
นี่เวลาที่หายใจ
여러분이 없애야 되는, 안 없어집니다.
ออก
과거, 현재, 미래.
ในอดีตปัจจุบันของเราเนี่ยสิ่งนี้มันไม่ ได้หายไป
나에 대한 삼시대입니다. 이게 없어지는 능력이죠.
อ่าสามยุค
여러분 반드시 나중에 갈 때 기도 모르면요, 여러분의 과거로 돌아가서 끝냅니다.
งั้นเราเนี่ ย ถ้าเราไม่รู้จักการอธิษฐานค่ะสุดท้ายเราก็จะกลับไปสู่อดีตของเราแล้วก็จะจบลงที่แค่แค่ที่ตรง นั้น
그거 무서운 거죠.
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
그래서 기도하셔야 돼요.
งั้นเราถึงจะต้องอธิษฐาน
이 힘을 길러야 돼요.
เราจะต้อง
그래서 계속 천천히 들으면서
รับกำลัง และเราจะต้องทำช้าๆอย่างต่อเนื่อง
이게 연속이 굉장히 중요합니다.
คำว่าต่อเนื่องเนี่ยค่ะสำคัญมาก
천천히. 그러면
ช้าๆ
방법 배울 필요도 없습니다. 천천히 들어서.
ไม่ต้องเรียนวิธีการอะไรเลยแค่ช้าๆหายใจเข้าและออกอย่างช้า
천천히 들었으면 여러분들 이렇게 폐도 강하게 커지게 되어 있습니다.
ๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นค่ะแม้แต่ปอดเรานะคะก็จะขยายมากขึ้นจะแข็งแรงขึ้น
또 천천히 내쉬면 이 횡격막이 움직이기 때문에 장 운동도 되게 되어 있습니다.
เวลาเรา หายใจเข้าแล้วพอเราหายใจออกเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่กระบังลมของเราก็จะถูกเคลื่อนเคลื่อนตัวตัวเนี่ยมันก็จะถูกเหมือนเหมือนได้ออกกำลังกายด้วย
열쇠는 기도입니다. 기도가 되어질 정도로. 이걸 막
แล้วให้เราที่จะ ทำแบบเนี้ย
삼십 분만 해도 굉장하다니까요.
แต่กุญแจหลักสำคัญก็คือการอธิษฐาน
저는 보통 짧게도 세 시간.
ซึ่งอาจารย์เนี่ยที่สั้นที่สุดของอาจารย์แล้วก็ประมาณ
어, 오늘 새벽 다섯 시에 일어나서 계속
สามชั่วโมงแต่เราเนี่ยแค่ทำสามสิบนาทีก็พอลองดูนะคะ
준비하면서 다. 그래서 뭐 진짜 기도하려면 어디 뭐 골방 들어가자. 그럴 시간 없어요.
อาจารย์เนี่ย ตื่นมาตั้งแต่ตีห้า
그냥. 그렇죠. 특히 가정주부들 바쁜데 어디 가서 기도합니까?
งั้นเราเนี่ยเราก็แค่ทำเลยเพราะว่าบางทีเราก็ยุ่งวุ่นวาย
그냥 계속. 그래서 여러분들의 뭐지 암세포와도 싸울 수 있는 가장 힘 있는 게 산소입니다.
นั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่จะเป็นกำลังที่ทำให้เราเอาชนะ
뭐 필요하다면 산소 캔도 있어요.
เชื้อของมะเร็งเนี่ยหรือว่าเซลล์มะเร็งได้ คืออะไรก็คือออกซิเจนนะคะ
같이 좀 쓰면 좋고요. 뭐 어떤 뭐 좀 여유가 되는 사람들은 집에도 산소를 설치도 하잖아요.
ฉะนั้นตอนนี้มันถึงมีแบบกระป๋องออกซิเจนหรือไม่ก็ถ้าเป็นบ้าน ดีๆหน่อยแบบ
그래도 홍콩 가면 공기 좋고 하니까
เขาก็จะมีแบบว่าเครื่องผลิตออกซิเจนอยู่ในบ้านอย่างที่ฮ่องกงเนี่ยที่อาจารย์เห็น
이렇게 봐야 돼.
ก็คือมีอากาศที่
그렇게 해서 이제
ดีอยู่แล้ว
홍콩 바다는 조금 많이 오염됐더라고. 그래서 좀
แต่ว่าใน ส่วนที่เป็นทะเลในฮ่องกงเนี่ยจะมีมลพิษนะคะมลภาวะที่ไม่ดีอยู่เยอะก็ให้ระวังหน่อย
주의해야 되고요. 그리고 미세먼지가 배에서는 한 삼십만 배 나옵니다.
เพราะอะไรเพราะมันจะมีพวกฝุ่นเนี่ยที่เป็นเหมือนฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยที่ ออกมาจาก
그래서 배가 많이 왔다 갔다 하는 바로 앞에서는 안 하는 게 좋죠.
แบบ แบบพวกเรือ ประมาณสามหมื่นเท่าให้ระวังหน่อยนะคะ
그리고 좀 참고하고 계속 하시는 거죠. 예.
ฉะนั้นเราก็แค่
그래서 이게,
ทำอย่างต่อ เนื่องในการ
어, 여러분이 지금
หายใจอย่างลึกซึ้งแล้วก็อธิษฐาน
일 분에 호흡 한 열 몇 번 할 겁니다.
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราในหนึ่งนาทีเราหายใจอยู่บ่อยครั้งมากๆหลาย
보통 한 일 분에 어떨 때는 한 서른 번 정도 하는 사람이 있어요.
รอบ
그런 사람들은
บางคน
반드시 아프게 돼 있습니다.
ล้มลงนะคะ
그보다 더 급하게 하는 사람이
หรือว่าแบบหายใจรีบแบบหายใจเร็วมากๆมีบางคนที่หายใจเหมือนคิมจอง
김정은식으로 호흡하는 사람이 있어요.
อึนนะคะ
그거는 이제 얼마 못 갑니다.
แบบเนี้ยอยู่ได้ไม่นานแน่ๆ
예를 들어 막 거린다. 여러분 삼 일만 하면 죽습니다. 천천히.
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยหายใจแบบไม่
그리고
ได้ละถ้าเราภายในสามวันเนี่ยก็ตาย
그분도 일 분에 여섯 번 하니까 오백 년 사니까
แน่ๆ
제가 얼마나 걱정되겠습니까? 나도 오백 년 살 가능성이 있으니까.
งั้นดูเต่าสิคะเต่าหายใจเนี่ยหนึ่งนาทีได้ประมาณหายใจเข้าออกหกครั้งเนี่ยอยู่ได้ถึงห้าร้อยปีเลย
진짜 아픈 데 없습니다. 하면서. 전혀.
แล้วเรากังวล
그리고 계속 기도가 돼.
อะไร งั้นถ้าเราทำแบบนี้แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น เนี่ยเราจะไม่มี
이게 쌓이는 겁니다.
ที่เจ็บป่วยเลย
뭡니까?
แล้วทำอย่างต่อเนื่องด้วยการ
이 오력이 생기는 거예요.
อธิษฐานค่ะ แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นห้ากำลังจะเกิดขึ้น
그렇죠?
ถูกไหม
이 정도가 아닙니다.
แล้วไม่ใช่แค่นี้เท่านั้น
공중권세 잡은 자 이기는 능력이 생겨요.
ฤทธานุภาพที่จะสามารถเอาชนะผู้ที่ยึดจับอำนาจในย่านฟ้าอากาศก็จะเกิดขึ้นกับเราด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราอธิษฐานแบบนี้อย่าง
이런 기도가 이렇게. 그리고 뭡니까?
ต่อเนื่อง
이게 보이는 거예요.
แล้วต่อมาเราจะเห็นอะไรก็คือ ซี วี ดี ไอ พี
이, 이 능력이 이렇게 보이고 기도하시는.
เอเฟซัสบทที่สองข้อ สองนะคะแล้วก็ ซี วี ดี ไอ พี เมื่อเราเห็นฤทธานุภาพนี้แล้ว
그러면서
เราก็จะอธิษฐานแล้วเราจะเริ่มต้นแล้วต่อมาเราจะอธิษฐานเผื่อคริสตจักร
교회를 놓고 기도하는 거예요. 결국은. 교회는 예수님이 그렇게도 화를 내셨던
คริสตจักร
세 가지 뜰입니다.
ในเรื่องของสามลานที่พระเยซูคริสต์เห็นแล้วก็โมโหมากๆ เลย
그냥 계속해요.
งั้นเราจะต้องทำสิ่งนี้อย่างต่อ เนื่อง
그다음에 나, 저는 뭐 그냥 또, 이, 너무 성삼위 하나님이
พระเจ้าตรีเอกานุภาพ
인도하시는 길로 이, 이 여정이 되도록 기도합니다.
ให้อธิษฐานขอให้ทางของพระเจ้าตรีเอกภาพที่จะทรง
그리고 완전히
นำเราเนี่ย
이 열 가지 비밀,
เป็นทางของเรา เป็นการเดินทางของเรา
열 가지 발판,
แล้วต่อมาก็คือสิบความล้ำลึก
예, 예.
แล้วก็สิบพื้นฐาน
완전히 뭐 이렇게 볼 수 있죠.
เราสามารถมองเห็นเป็นแบบนี้ได้ถูกไหมคะเป็นพื้นฐาน
그리고
แล้วต่อ มา
다섯 가지 확신.
ห้าความมั่นใจ
음. 이 완전한 이 확신이 내게 생겼을 때
เมื่อความมั่นใจ เกิด
승리할 수 있다는 확신이 있죠.
ขึ้นกับเราแล้วค่ะเราก็จะมีความมั่นใจอย่างแน่นอนว่าเราจะรับชัยชนะ
음. 진짜 그야말로 이겁니다.
แล้วต่อมาต่อมา
이 확신.
อ่าความมั่นใจใน ชัยชนะ
아홉 가지 흐름.
แล้วก็เก้ากระแส
이게 나의 여정.
นี่คือการเดินทางของเรา
모든 길 여정은 보좌의 캠프 되게요.
การเดิน ทางทั้งหมดของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นแคมป์แห่งพระบัลลังก์
그리고
แล้ว
아주 중요한 거는
สิ่งที่สำคัญมากๆ
요 앞에 내가 평생의 답을 얻고 줄 수 있도록.
เลยก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องได้รับคำตอบตลอดทั้งชีวิตของเราและสามารถให้คำตอบนี้กับคนอื่นได้
이게 내 여정입니다.
นี่คือการเดินทางของเรา
그래서 쭉
เ นี่ยคือทางที่เราต้องตรงแบบไปเรื่อยๆไม่ทำโดยการ
가는 겁니다. 뭐 기도로 또 가는 거예요.
อธิษฐาน
어, 가장 첫 번째 게 뭡니까?
สิ่งแรกเลยคืออะไร
여기서 이제 절대 망대를 세우기 시작하지.
เราจะเริ่มก่อตั้งป้อม
여기는 현장 망대를 세우는 기도가 계속 응답 오고.
ปราการ และเราจะสามารถอธิษฐานอ่าอย่าง
그러 면 여기서는 그게 나와집니까?
ต่อเนื่องในคำตอบที่จะเข้ามาได้
갈보리산 언약.
แล้วต่อมาเราถึงจะเห็น
요한복음 십구 장 삼십 절.
ในเรื่องของพันธสัญญาภูเขาโกรโกธายอห์นบทที่สิบเก้าข้อ
다 이루었다.
สามสิบทั้งหมดสำเร็จแล้ว
감람산 언약. 사십 일 동안 하나님 나라의 일을.
แล้วต่อมาพันธสัญญามะกอกเทศกิจการบทที่หนึ่งข้อที่สามอาณาจักรของพระเจ้าการ งานของอาณาจักรของพระเจ้า
마가다락방의 체험. 그렇죠?
แล้วต่อมาประสบการณ์กับห้องชั้นบนมาระโก
이것도 이정표예요.
กิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบเจ็ด
안디옥. 이게 전부 이게 이정표란 말이에요.
แล้วต่อมา อันทิโอกทั้งหมด นี้ค่ะคือป้ายบอกทางกิจการบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเก้า
이런 기도를 계속 해요. 그 다음에 뭡니까?
ให้เราอธิษฐานแบบนี้อย่างต่อเนื่องแล้วต่อมา คืออะไร
선교지 나갈 때 응답부터 크게 받았습니다.
เมื่อเราออกไปในที่ทำภารกิจก็คือเอเชียนั่นเองกิจการบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงห้า
아시아에서. 마케도니아로,
แล้วต่อมามาถึงไปสู่มาซิโดเนีย
로마로.
กิจการสิบหกหกถึงสิบกิจการสิบ
이게 이정표입니다.
เก้าถึงข้อข้อยี่สิบยี่สิบเอ็ด
이거 계속 기도. 끝나면 또 새로.
อันนี้ก็คือโรมนั่นเอง
계속.
แล้วถ้าสมมติมันจบแล้วเราก็ขึ้นมาเริ่มใหม่ครั้งหนึ่ง
여러분 아침에 꼭 그렇게 하세요.
งั้น ในตอนเช้าเนี่
그래야 여러분이 건강을 지킬 수 있습니다.
ย ให้เราทำแบบนี้ค่ะเราถึงจะสามารถรักษาสุขภาพของเราให้ดีได้
그렇게 뭐, 제 같은 경우는 얼마만큼 이 많은 효과 나나면요.
อย่างอาจารย์เนี่ย
이 병원에 종합검사를 하기 시작하면요. 눈 기들이 밝아져요, 오히려.
ได้รับผลลัพธ์ดี ขนาดไหนถึงขั้นที่บอกว่าไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าหูตาของอาจารย์เนี่ยมันมันดีขึ้นมากๆ
전혀 뭐 이렇게 내가 어디 뭐 문제 없이 계속 기도를
ก็คือไม่มีปัญหาเลยสามารถชื่นชมยินดีโดยการ
기도하시라. 그리고
อธิษฐานได้อย่างต่อเนื่องฉันขอให้ทุกท่านอธิษฐานนะคะ
굉장한 점에서 이제
แล้วต่อมา
낮이란 말이에요.
ก็คือช่วงกลางวันนะคะหรือระหว่างวัน
낮에는 이 이걸 계속하면서 뭘 찾냐면은
กลางวัน ให้เราทำสิ่ง นี้อย่างต่อ
완전히 답을 확인하는 거예요.
เนื่องแล้วค้นหาอะไรค้นหาเรื่องของการยืนยันคำตอบนั่นเอง
완전 컨펌이 돼.
ก็คือ confirm confirm ถึงคำตอบ
응답 축복이 확인되는 거예요.
เป็นการยืนยันถึงคำตอบและพระพร
이렇게 모든 걸 기도로 바꿀 수 있어요.
คือสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มาสู่การอธิษฐานได้แล้วต่อมากลางคืนนะคะช่วง
밤에는 뭡니까? 이제
เวลากลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้ง
깊은 시간을 가지죠.
deep time ค่ะ
좀 더 좀 더 깊이 이렇게.
เป็นเวลาที่ลึกซึ้งลงไปอีกสักนิดหนึ่ง
깊이 한다는 말은
คำว่าลึกซึ้งหรือ deep เนี่ย
들어서고 참는 걸 조금 더 많이 계속.
มันหมายถึงว่าเราเนี่ยหายใจให้มันยาวกว่าเดิม
그래서 완전히 진짜 말씀이 정리되기 시작해요.
หายใจเข้าออกให้มันแบบนานกว่าเดิมแล้วเราจะสามารถที่จะเรียบเรียงพระวจนะได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนให้เราเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ
그게 하루입니다. 굉장해서요.
นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
그래서 믿고 지금 이강인 선교사도 꼭 그렇게 하시라니까요.
งั้นให้เชื่อจริงๆแล้วก็มิเชลีอีกวงชิน ทำเนี่ย
제일 좋은 데가 바닷가인데
ก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ
이제 홍콩 같으면 이 바다는
ที่ที่ดีที่สุดก็คือที่ทะเลถูกไหมแต่ว่าอย่างฮ่องกงเนี่ยกรณีที่กล้องฮ่องกงเนี่ย
안 좋아요.
ทะเลเนี่ยไม่
피하는 게 좋고 조금 좀 멀리 가서 쉽게 말해 사람이 없는데
ดี ฉะนั้นเรา ก็ต้องหลีกไปที่อื่น
그다음에 많은 이
ไปที่ที่แบบไกลๆหน่อย
물, 그 쓰레기를 안 버린데 이런 데를
ไปที่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนแล้วก็เป็น
맨발로 걸으면서 호흡해.
ที่ที่แบบว่าไม่มีขยะไม่มีแบบแบบมลพิษแล้วก็ไปเดินที่นั่นด้วยแบบเท้าเปล่า
놀랄 일 벌어져요.
แล้วหายใจกำหนดลมหายใจไปด้วย
계속 기도하시면서.
พร้อมกับการอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง
굉장히 천천히 해야 된다.
สิ่งนี้ให้เราทำนะแต่ให้ทำช้าๆอย่างช้าๆ
요게 중요합니다.
สิ่งนี้แหละสำคัญ
그래서 겨울잠을 자는 동물들 호흡 거의 안 하는 것 하잖아요. 그 정도로.
มันจะมีพวกสัตว์ที่จำศีลนะคะ
좀
เหมือนกัน สัตว์เหล่านี้มัน
쉽게 말하면
หายใจเลยถึง
팔을 이거 숨, 제가 세 시간 못 돌리죠.
ขั้นที่มันไม่ต้องนอนก็ได้
한 시간도 못 돌려요.
แต่สำหรับเราอ่ะยกตัวอย่างถ้าเราจะแค่แบบออก กำลังกายโดยการ
이걸 돌리면 제가 일 분도 사실 돌리기 힘들어요.
ที่หมุน แขนของเราเนี่ยจริงๆมันไม่สามารถทำได้อย่างอาจารย์เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้สาม
그러나 이런 상태에서
สามชั่วโมงหรือแค่ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ทำไม่ได้ละ
이렇게 하고 이런 식으로 몸을 살리면서
แต่สำหรับ อาจารย์ สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือเนี่ยก็แค่กางแขนขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นเหยียดแขนเหมือนท่าที่อาจารย์ทำค่ะแล้วก็
하루 종일 할 수 있어요. 그 정도로 기도하면서
หายใจไปด้วยแบบ อย่างลึกซึ้งหนึ่งนาทีแล้วก็ทำแบบนี้ไปได้ถึงสามชั่วโมง
치유하기 시작해요. 자, 그러면은 완전히 여러분들이 이제는
ฉะนั้นพวกเรานะคะ
모든 성도는
สมาชิกหรือว่าธรรมิกชนทั้งหมดนะ
빛을 발하는 빛이 되는 겁니다.
คะ จะกลายเป็นแสงสว่าง
모든 성도는
สมาชิกหรือธรรมิกชนทุกคน
에? 절대망대라.
คือป้อมปราการโดยเด็ดขาด
모든 성도가 빛을 발하는 절대망대 되는 겁니다.
ธรรมิกชนทุกคนก็คือป้อมปราการโดยเด็ดขาดที่ฉายแสงสว่าง
이때 드디어 세계 회복됩니다.
แล้วเวลาเนี้ยแหละเราจะเห็นถึงสามสิ่งที่ถูกรื้อฟื้นอย่างแรกเลย
첫째입니다. 뭡니까? 신분입니다.
คือสถานภาพ
이게 회복돼요.
สถานภาพจะถูกรื้อฟื้น
드디어 뭐가 회복됩니까?
แล้ว ต่อมาอะไรจะถูก รื้อฟื้น
권세 회복돼요.
สิทธิอำนาจจะถูกรื้อฟื้น
저는 이걸, 이거라고 씁니다.
อาจารย์ขอใช้คำนี้นะคะ authority
이 권세 회복돼.
ซึ่งหมายถึงสิทธิอำนาจนั่นเอง
드디어 정체성 회복돼.
แล้วในที่สุดค่ะสิ่งที่จะถูกรื้อฟื้นคือเอกลักษณ์ของเราหรือตัวตนของเรา
이 정체성이 딱 회복되는 거예요.
เนี่ยเอกลักษณ์ตัวตนของเราแบบนี้จะถูกรื้อฟื้น
이걸 가지고 여러분들 이 움직이 시는 거예요.
แล้วต่อจากนี้ให้เราขับเคลื่อนในสิ่งนี้
신분은 뭡니까? 그리스도 께서
สถานภาพของเราคืออะไร
빛으로 오셨는데
คือพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นแสงสว่างแล้วและแสงสว่างนั้นทรงอยู่ท่ามกลางเรา
그 빛이 우리 속에 임한 거 예요. 영접 하 는 자 곧 그 이름 믿는 자들에게는 하나님의 자녀되는 권세를 주셨 다.
แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็ประทานสิทธิ์ให้เป็นลูกของพระเจ้า
마 태복음 오 장 십삼 절 십육 절 에
มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบหก
빛이 되라가 한 겁니다.
สิบสามถึงสิบหก
너희는 빛이다.
พระองค์ไม่ได้บอกว่าจงไปเป็นเกลือและแสงสว่างแต่พระองค์บอกว่า
그렇습니다. 빛이 되라 가 아닙니다. 빛입니다.
ให้เจ้าเนี่ยคือแสงสว่าง
여러분 몰라서 여러분 가는 곳 에
ท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างนั่นเอง
진짜 흑암 세 력 벌벌 떱니다.
นั้นถึงแม้เราจะไม่รู้ตัวแต่ทุกที่ที่เราไปพลังแห่งความมืดนั้นล่มสลายและหวาดกลัว
그래 서 막 이게 늘 귀신 들린 사람들은요,
คนที่ถูกผีเข้าเนี่ย
교회 당 쳐다 봐 도 벌벌 떨어요.
เวลาเขามาที่ห้องนมัสการเนี่ย เขาจะแบบสั่น
베드로 전서 이 장 구 절에 에,
ต่อมาหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า
뭡니까?
คืออะไร
왕 같은 제사장이 너희 빛으로 부르셨다.
บอกว่าเราเรียกท่านทั้งหลายมาให้เป็นแสงสว่างเป็นดั่งปุโรหิตที่เป็นกษัตริย์
예. 전혀 우리 인간이
งั้น
하나님 주신 진짜 건 하나도 모르고 있기 때문에요.
มนุษย์เนี่ย
어떻게 사느냐? 그냥 불신자처럼 살아요.
แทบจะไม่รู้เลยถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แม้แต่อย่างเดียวก็เลยใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตแบบเหมือนผู้ไม่เชื่อ
아니죠. 저는 요, 다른 나라는 모르겠고 우리나라 국 회의 원, 대 통령, 판검사 많이 합 니다.
อาจารย์ไม่รู้ประเทศ อื่นเป็นยังไงนะคะ อ่าแต่ว่าในประเทศของเราเนี่ยประเทศเกาหลีเนี่ยอาจารย์รู้นะคะคนที่เป็นแบบว่าพวกสส
뭐 사업 크게 하는 사람 들, 의 사들 뭐 내 주위 많아요.
อ่าประธานาธิบดีคนที่ อยู่แบบทำงานในแบบว่าแบบศาลอะไรเงี้ยเยอะมาก
단 한 명도 안 행복해.
นักธุรกิจที่ดังๆหมออย่างเงี้ย
그래서 내가 아,
อยู่รอบข้างตัวอาจารย์เยอะมากแต่ที่เห็นคือไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยที่มีความสุข
다 숨겨. 말라고 사 는지 그래 막
พวกเขา
버티면 살 아.
ล้วนซ่อนสิ่งเหล่านี้เอาไว้
힘듭니다.
พวกเขายากลำบากมาก
그들을 살려줘야 돼요.
แบบใช้ชีวิตแบบดิ้นรนไปอดทนไป
빛이 비춰져야 돼요. 흑암이 무너 져야 돼요.
งั้นเราจะต้องกอบกู้พวกเขา
우리가 어 떤 권세 를 주었습니까?
เราต้องฉายแสงสว่างออกไปพลังความมืดถึงจะล่มสลายลงแล้วต่อมาข้อที่สองสิทธิอำนาจพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจแบบไหนให้กับเราในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่สามสิบพระเยซูบอกว่า
그리스 도께 서 다 이루었다고 말씀하시 고요. 우리 보고 이 일을 할 수 있 도록 하나 님 나라의 일, 이 비밀을 사십 일 동안 설명했어요.
ทั้งหมดสำเร็จแล้ว แล้วพระองค์อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานพระเจ้าความล้ำลึกของพระเจ้าเนี่ยให้เรากว่าตลอดสี่สิบวัน
이 언약 잡고 기 도했더니 성령 충만 한 역사가 나다.
แล้วถ้าเราถือครองสิ่งเนี่ยอธิษฐานการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์การเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นกับเรา
이게 우리 의 권 세입니다.
นี่แหละคือสิทธิอำนาจของเรากิจการบทที่สองข้อที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสาม
드 디 어 뭡니까? 일 곱, 망대 저 길을 가게 됩니다.
แล้วเราจะเป็นยังไงคะ เราจะเข้าไปสู่เส้นทางของการเดินทางของเจ็ดป้อมปราการ
드디어 뭡니까?
การเดินทางแล้วก็
이걸 보고 이십사라고 합니다.
ป้ายบอกทาง งั้นเจ็ดป้อมปราการเนี่ย
드디어 하나님의 나라 능력을 누리는
คือทางที่เราจะต้องไป
여정을 가게 됩니다.
แล้วถ้าเราไปในทางเส้นนี้เราจะมองเห็นยี่สิบสี่
이걸 보고 이십오라고 합니다.
แล้วต่อมา
드디어 뭡니까?
อาณาจักรของพระเจ้า เราจะสามารถ
절대 망대를 세우는 가이드 포스트가 서게 됩니다.
ไป ในการเดินทางที่ ชื่นชมยินดีในฤทธานุภาพของพระองค์ได้ ซึ่งสิ่งเนี้ยคือยี่สิบห้านั่นเอง
이게 영혼입니다.
แล้วต่อมา คืออะไรสุดท้ายก็คือป้ายบอกทาง
반드시 이, 이것만 누리고 있으면 돼요.
นั่นเอง เมื่อเราค่ะสร้างป้อมปราการโดยเด็ด
그냥 아침, 점심, 저녁.
ขาด เราจะสามารถ
내용은 이겁니다.
เข้าไปสู่ไกด์โพสต์หรือว่าป้ายบอกทางได้ และ สิ่งนี้คือนิรันดร์นั่นเอง
계속 하고.
ให้เราชื่นชมยินดีในส่วนที่เป็นบทนำนี้
특히 렘넌트들은
แค่ตอนเช้ากลางวันเย็น
뇌를 살려야 돼요. 이 기도를 해요.
โดยเนื้อหาของอะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หายใจไป
이거 되면 시간 갈수록 폐 딱 줄어집니다.
ด้วยอย่างลึกซึ้งอย่างต่อเนื่อง
살려야 돼요.
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเหล่าแรมแนนเนี่ยต้องกอบกู้สมองของตัวเองโดยการอธิษฐาน
여러분은
ทุกท่านเองเช่น เดียวกัน
장운동을 단 한 번도 안 했기 때문에요. 긴 호흡으로 같이 해야 돼요.
ไม่เนี่ยแม้แต่
해야 됩니다.
ปอดขนาดปอดก็จะ
단 한 번도 안 했거든.
ลดลดลงเรื่อยๆหรือแม้แต่คุณไม่เคยอ่า แบบออกกำลังกายเหมือนกับลำไส้ของคุณเลยฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เคยทำให้ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ
하셔야 돼요.